มันคือความสะใจนะครับ ที่ตอนนี้กรุงเทพก็คงจะ ผมเชื่อว่ากรุงเทพก็คงจะหนาวเนี่ยไม่ต่างกันไม่หิมะหล่นเนาะแล้วบางทีมที่แม่งคุยจัดๆโม้จัดๆก็คงจะแบบว่าก็คงแบบว่าเอาทีมเด็กก็อย่างเงี้ยแหละเอาทีมเด็กลงผมเข้าใจนะว่าการ เอาตัวรอดกับการที่แบบว่าเจอของจริงแล้วไปจะไปเขาเรียกว่าอะไรหาทางออกว่าตัวเองให้แบบ ไม่ได้อะไรมากมายเอาเด็กลงก็เป็นอย่างนี้ไงก็อย่างเงี้ย
Buzzing out Pluto, buzzing out Pluto.
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล จะขอยืมรถหน่อยครับ ขอยืมรถหน่อย
แจ็คอย่าทำให้สั่นกลัวดิ
กลัวอะไรวะ กลัวอะไรเนี่ยคือกลัวอะไรกลัวผมเหรอ
เออ
กลัวเรื่องอะไร
ไม่รู้อยู่ๆก็กลัว ไม่หมด
ครับเธอ
เธออะไร เฮ้ยด่วนพูดดีๆดิ ตั้งไปไล่คำอื่นเลย ว้าย
ขอแบบสักฟอดหนึ่งแบบดังๆนะแบบ
ด่วน เป็นคนไปเยอะ
เมื่อคืนก่อนเราแสดงเลยนะคุณเซิร์ฟ
ไอ้สัส
ไอออนไอออนไอ้ยา
Wingardium Leviosa.
โอ้โห โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ โห โอ้ my god What is it? You see it, bro? โอ้
เหี้ยเน็ต2 เมกไอ้ควายเหี้ยทุเรศ
จับเลยจับเลย
เหมือนกูตามแฮร์รี่พอตเตอร์ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
Wingardium Leviosa.
ไอ้สัส
ใครอ่ะ พี่เอ็กซ์เหรอ พี่เอ็กซ์โอ้ปวดหัว ปวดหัวหมดแล้ว
ชุบไหม
ปวดหัวหมดแล้ว
ชุบไหมอ่ะ กลัวว่ะ
ไก่
ไอโฮลี่อ่ะไอโฮลี่อ่ะ
อ๋อมาฝากคนชื่อโฮลี่ถ้าเกิดเขามีอาวุธหนัก1ชิ้น ไม่มีดก็ไม้พูแดง แล้วก็เงิน2 ล้านมีเมื่อไหร่กำมาได้เลยเพราะว่าอย่างน้อยคือจะได้เห็นว่าเขาตั้งใจจริงๆอ่ะอย่างแรกเขาต้องไปหาอาวุธมาก่อนอ่ะหามาได้ก็มาได้เลย ยินดีต้อนรับ
มันติดทีท้ายดิ
ไม่เกิน10เฮ้ยติดเหี้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่เคยเห็นไอ้เหี้ยเวทเล่นฉลามนะ
วันเดียวไปลงมาเซ็งคุยอะ ไอ้เหี้ยร้องลำอยู่นั่นแหละมึงไอ้สัตว์ก็กูจะลำไอ้เหี้ยเป๊กบ้านมีให้กูกดอ่ะมึงทำไมวะไอ้สัตว์ไม่พอใจมึงไม่ไปต่อยคนอื่นเหรอไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่พอใจมึงก็เลยมึงเป็นเหี้ยเลยมึงไอ้เด็กกับแม่หน้าเหี้ยหน้าอ้วนหน้าดำหน้าดำหยีมาแล้วมึงกับแม่มึงเด็กหยีแม่มึงใส่เด็กไอ้เด็กจ่อไอ้เหี้ยมึงบ่นคนเลยมึงไอ้เด็กเหี้ยฮะไอ้เด็กเหี้ยเป็นแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อไง
เฮ้ย เฮ้ย โรเบโต้ล่วงครับผู้ชมโอ้โห เฮ้ยจับภาพนี้พอดี The Boss
ยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงกูกดที่คีย์บอร์ดกู
เออมันต่อยรัวจริงเนาะ
ก็เดียว
เล่นการ์เด้นเลดี้โอซา
ว่าไง
เศร้าพี่ยู มีเรื่องจะคุยด้วย
เฮ้ย
ฮะ ไปแล้วไง ใช่
อ๋อไอเฮียนี่เอาเด็ด2 เมกก่อนไอยูเป็ดเนี่ยนะ
หลุดตอนนี้ได้เหรอ ลุงมาชวนเข้า
ไอเฮียเด็ด2 เมกเนี่ยนะ
เฮ้ยติดเฮ้ยติดเฮียติดบวก8เชีย เฮ้ยกูบวก8เฮ้ย เฮ้ยกูบอกแล้วกูบอก
อะไรนะ
กาเลม
กาเบา
กาเลมครับ พี่ครับผมกลัวครับผมเข้าไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ ทำไมเข้าไม่ได้ จะมาเข้าแก๊งไงก็มา
กลัวครับพี่
ก็มาเข้าแก๊งไง หรอมีคนมาเข้าแก๊งอ่ะนายเนี่ยไอ้น้องคนเนี้ยจะมาเข้าแก๊ง เฮ้ยอย่าเตะได้ไหม
พามันเข้าบ้านมา
เออมาพลาดเอาหนี
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เรอัลมาดริดด้วยนะที่คว้าแชมป์ยูฟ่าไป ได้แชมป์ก็ดีใจฉลองแชมป์มันก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดานะของคนได้แชมป์นะ แต่กูไม่เข้าใจแฟนแมนยูเนี่ย มันจะดีใจทำเหี้ยอะไร ดีใจแม่งอย่างกับทีมเองได้แชมป์ไอ้สัตว์ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เรอัลมาดริดด้วยนะ
เยสก็อดซิลล่า เนี่ย แต่ง Liberty Walk ด้วยว่ะ
แต่พี่จะไม่ได้พี่ไม่ได้น้อยใจแล้วนะ
ตีให้มันใช้ของน้อย
พี่ปาดอีโมใช่แต่ลุงบอกว่าสวยชิโร่อะ พี่ไม่ได้น้อยใจนะอันนี้พี่ไม่ได้น้อยใจอะไรเลย
โอ้โห
มันไอ้สัตว์
แต่พี่จะไม่ได้พี่ไม่ได้น้อยใจแล้วนะ
ตีให้มันใช้ของน้อย
พี่ปาดอีโมใช่แต่ลุงบอกว่าสวยชิโร่อะ
สวยชิโร่
พี่ไม่ได้น้อยใจนะอันนี้พี่ไม่ได้น้อยใจอะไรเลย
โอ้โห
แต่เขาบอก
ไม่ได้นี่คือไม่มีใครมาเปล่าลุง
ห่านไหมมีห่านไหมมีห่านไหม
เฮ้ยมีเฮียอะไรวะไอ้เหี้ยไป
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
สัตว์เดี๋ยวกูตบ
ไม่มีเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้ไปแล้วแต่เลยไปถ้ามันจะเปิด แล้วเพื่อนโดนอุ้มอยู่อย่างเงี้ย ได้จะจดจำมันไว้อย่างดีเลย ได้เลยได้เลย อ่ะถ้ามันมีชื่อไอ้ไปขึ้นอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวถ้ามันเดี๋ยวผมไปรับมันแล้วเดี๋ยวส่งจี
เอางี้ดีกว่าผมจะพูดถึง ซอฝั่งไปนะฮะคุณโดนเน็ตไปขอครึ่งครึ่งกับเวทได้ไหม ต้องครึ่งครึ่งนะเวลาให้เด็กอะอย่างเช่นมีลูกสองอะ คุณก็ต้องแบ่งให้มันครึ่งครึ่งกันนะ อย่าลืมให้เวทด้วยนะ
แต่พี่จะไม่ได้พี่ไม่ได้น้อย
เชี่ยเขตแม่งสวยจริงว่ะอันนี้แม่งสวยว่ะ สัตว์สวยจริงว่ะ นี่เราชอบด้วยผมชอบแบบนี้ด้วยว่ะ เคสแม่งสวยจริง เชี่ยสวยจริงว่ะ ใช่ต้องให้เท่ากันต้องให้เท่ากันต้องให้เท่ากันครับ เดี๋ยวเราไม่ให้เท่ากันเดี๋ยวเกิดการน้อยใจนะคุณจะทำให้มีปัญหาเนี่ยบางทีคุณต้องให้เท่ากันครับ สวยว่ะ เนาะเดี๋ยวให้พี่เปาจัดแบบนี้ให้ผมสักเครื่องดีกว่าผมชอบอ่ะ เจ้า34หรือว่า34ผมมองว่ามัน เรามีแล้วอ่ะผมอยากได้แบบเนี้ยผมชอบแบบขอเป็นฉลามอ่ะเพราะว่าผมรักฉลามขาวไง ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมหลงไหลกับปลาฉลามนะ จริงๆ ขอแบบไม่แก่ตายได้ไหมขอโดนฉลามกัดตายอะอะไรประมาณเนี้ย
มันไอ้สัตว์
แต่พี่จะไม่ได้
ใช่ผมหลงไหลในฉลามมากเว้ย
วันนี้เรามาดูตัวเยี่ยนี่กันดีกว่าครับผมมาทั้ง
อ๋อไอ้นี่จิรยะซึเมะผมมีแล้วตัวเนี้ย
สองร่างแล้วแบกมาอย่างเหนื่อยเดี๋ยวเริ่มแกะรังแรกก่อนเลยดีกว่าครับผมนี่กับฉากนี้เลยครับจิริยะโดน
ผมมีแล้วฮะอันเนี้ย เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยไง
เพนหูวิถีแทงนะครับผมมา
แต่ของผมแม่งมีตำหนิไอ้เหี้ยเปิดมาผมเปิดผิดเว้ยเปิดอีกฝั่งหนึ่งผมต้องเอาตูดมันขึ้นอ่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่แรกที่ออกมาเนี่ยบักเลย
เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกตัวกล่องไหนเดี๋ยวผมจะบอก
ต้องกลับ จริงด้วย
เนี่ยไอ้ตรงนี้ใช่ปะ คือของผมมันคว่ำอยู่ ของผมมันคว่ำอยู่แล้วตรงนี้แม่งเหมือนมันหักนิดนึงอ่ะ
สองก็จะเป็นตัวเพนนะครับ
มันคว่ำอยู่ครับผมไม่ได้ดึงขึ้นนะมันคว่ำอยู่แล้วผมต้องแงะจากข้างล่างขึ้นอ่ะไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
ผมนี่ดูใกล้ๆนะครับ
แต่สวยสวยตัวนี้สวยจริง
ต่อไปนะครับนี่ตัวที่4นะครับนี่วางไว้เลยมาดูรอบๆนุชครับ
สวยจัด เดี๋ยวดิ
นะครับผม
โคตรสวยอะ
บริเวณรอบๆก็จะเป็นแบบท่อแตกนะครับทุกคนนี่แบบนี้แท่งจักระนะครับปักไปที่ตัวจิริยะเห็นแล้วเจ็บปวดมาเขียนรหัส
ช็อตนี้แบบน้ำตาไหลเลยอะไอ้เหี้ย อยากเห็นโด กับเมสซี่เล่นด้วยกันนะเนี่ย ต้องดูไว้อ่ะต้องดูมันไว้ครับต้องดูมันไว้เว้ยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย อีกกี่ปีอ่ะถึงจะมีโดกับเมสซี่อ่ะ
ไม่ขับอาสามห้าไหมครับโหไม่กล้าขับใครจะกล้าขับวะ
อ๋อแต่ว่าผมให้แบงค์ไปครับ แบงค์ไม่กล้าเลยอ่ะ ฮะ
ฮะ
ปากมึงอาจจะพูดอีกไหม
พูดแต่ไม่พูดกับลุงแล้วกันไม่พูดกับคนอื่นกูอ่ะจีซัส
โอเค
น่าจะมาแล้วครับหนึ่งคันครับแฟนลิเวอร์พูลครับเอาไม่ใช่ครับฟาร์มเฮาส์ครับ ขออภัย
<laughs>
น่าจะมาแล้วครับหนึ่งคันครับแฟนลิเวอร์พูล
โอ้ผมจะบอกให้เมื่อวานนี้ใช่ป่ะเมื่อวานนี้วันอังคารไอ้เหี้ยรถแม่งโคตรติด รถแม่งติดแบบ ติดจัดอะไอ้เหี้ยติดแบบนรกแตกอะ ติดแบบติดที่เหี้ยเลยอะผมผ่านอะ โหเสียงแม่ง เชี่ยโคตรเล้า
เย็ด ร้านวีรพลแม่งอยู่ตรงนี้นี่เองกูว่าแล้ว เย็ด ร้านวีรพลแม่ง
ว่าไง พี่ยู
เดี๋ยวมีคนบอก spoil spoil spoil
คือจะบอกว่าที่รู้สึกว่าใครก็ได้ขอแค่ไม้เดียวเจอเวสตบหมด
ใช่ครับเขาบอกไง พยัก เฮ้ย
รับกาแฟหรือเปล่าครับ
กระเป๋าเลยครับ
กระเป๋า345ครับ
ขอให้มีคนโอนให้เราเยอะๆนะครับสู้ๆครับ
เอา รับกาแฟ
อย่างเหี้ยนะ
รับกาแฟหรือเปล่าครับ
กระเป๋าเลยครับ
กระเป๋า345ครับ
ขอให้มีคนโอนให้เราเยอะ
อยู่คนเดียวไม่พูดวันเนี้ย
ถ้าแก๊งมันดีจริงทำไมมันมาอยู่แก๊งคนอื่นวะ
มันแพ้เราไงเสียหน้าเสียหน้า
จริงๆก็อยากให้เยี่ยบ๊อบไปทำดีจีนะ เหี้ยเสียวหัว เอออย่า โอ้โหเหี้ยกระโดดสูง คอหักเลย
มาหนู ต้องมาทำที่อะไรสัตว์ไม่ต้องมาหรอกก็เนี่ยกูเนี่ยครับ
มาแล้วเอ้ย เอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมรักครับ
อะไรนะ อะไรนะ เหี้ยอะไรนะได้ยินไม่ชัดไอ้สัตว์ แป๊บหนึ่งฟังก่อน ไอ้เหี้ย ได้ยินไม่ชัด แป๊บหนึ่ง
มาแล้วเอ้ย
มันหูฟาด
เอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมรักครับ
พี่ไทยอย่าเพิ่งเดี๋ยวจุดไอ มันไม่มีอะไร
แทนดาราแรงบายวินเทอร์เฟลนั่นเองครับ The Boss ครับโรเบโตครับเวทครับกับไฮแจ็คนำหน้ามามีเนิร์ดอาร์เธอร์ลวิสตาสามเทพยืนอยู่ด้านหลังชอปเปอร์ครับผม
เดี๋ยวชอปเปอร์เอ้ยชอปเปอร์อยู่ในดาราแรงด้วยเหรอ ไอสัตว์เพิ่งรู้เนี่ย เอาดีๆ แต่เขาบอกว่าชอปเปอร์ต่อยเก่งเลยนะ
สำหรับคนที่ถามว่า Honda มีจุดซ่อนกิ๊กไว้ไหมมีนะครับ ถ้าเป็น Accord หรือว่า Civic eHEV นะ ข้างหลังเนี่ย เบาะดูผิวเผินเนี่ยมันก็จะเหมือนว่า
ก็คนเดียวกันนั่นแหละไอ้เหี้ยก็ CDG ใช่ไหมล่ะ
เปิดไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆอ่ะเบาะพับได้ เราก็พับตรงเนี้ยพับลงมาใช่ไหม
ก็คนละโลนั่นแหละ แต่ว่าคนเดียวกันนะ
เราก็เอากิ๊กไปซ่อนข้างในเดินเข้าไปเลย เสร็จแล้วเวลาออกเราก็เปิดฝาท้ายให้เขาออกครับ เนี่ย
5 เดือนครับลุงลุง
ก็เดินออกไปได้ไม่มีใครรู้เลย
รีเบิร์ทีวีเลิฟรีเบิร์ทีวีเลิฟ
ใส่เกียร์ถอยหลังอยู่นี่ฮาเลยนะไอสัตว์ สวยวะ ไม่นะผมจะแต่งนะ ผมจะแต่งแบบ top secret เว้ยไอ้ที่ใส่ดิสโมคันสีทองอ่ะ อันนั้นน่ะสวย ถ้าผมจะแต่งนะมันดูเรียบๆอ่ะ ผมชอบปีกของดิสโมอ่ะ อยากได้ปีกของดิสโมมากเลย Liberty Walk อ๋อมันผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันทำรถแบบเจาะ แบบโป่งนู่นนี่นั่นเนี่ยครับ ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ มันแล้วแต่คนนะครับ แต่สำหรับผมมันดูแบบว่าไม่รู้ดิ แล้วแต่คนชอบจริง
หมูกายุกอาหารพื้นเมืองของจังหวัดตรังครับน้ำเดือด
ๆแต่เวลาผมแต่งรถผมไม่อยากทำอะไรกับรถเยอะอะนึกถึงตอนเราขายด้วยฮะ ตอนเราขายกลับด้วยอะต้องดิสโมไว้เรียบๆสวยๆ ใส่แล้วหรูอะไรประมาณเนี้ยใส่แล้วหรูจัด
Draco. She make it clap, clap, clap. She make it clap, clap, clap. She make it. Draco. She make it clap.
ทำไมตูดเขาเด้งอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
Clap.
9 เดือนแล้วครับลุง
มันเด้งอะไรขนาดนั้นวะเขาใส่ลูกโป่งไว้หรอ ไม่ผมชอบดูโดกับเมสซี่มากเลยนะ ไอแนวแนวเนี้ย มันเขียนว่าอะไรวะคริสเตียโนโรนัลโดแบบว่าอะไร ต้องเขียนว่าอะไรวะ มันจะ เรียกว่าอะไรวะเนี่ย ไม่ดี ไม่ใช่เว้ยมันต้องเขียนว่าอะไรวะแบบว่า จำไม่ได้วะ ไม่ใช่เว้ยไอที่มันแบบเออเออเออ เนี่ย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 ผมโคตรชอบแบบนั่งดูแบบเนี้ย เนี่ยผมชอบนั่งดูแบบเนี้ย ไม่ใช่โฆษณานะครับ เนี่ยชอบแบบเนี้ย ชอบนั่งดูอ่ะ ดูดิ คือคุณอาจจะเกลียดเว้ยบางคนเกลียดนะ แต่ผมแบบว่าผมชอบอ่ะ เนี่ยต้องมาดูมุมมองเนี้ยแม่งแบบว่าโคตรเท่อะ เบซี่ด้วยเบซี่ด้วย โคตรเท่นะ เติมมายังอะมาบอกเลยนะ
โอ้โห ตื่นเช้ามาคอมเมนต์เดือดเลยครับมาตอบกลับคอมเมนต์หน่อยครับ ผ่านคอมเมนต์ของน้องคนนี้เนาะ ก็ตอบแทนเลยแล้วกันว่า ตอบจริงๆเลย คือมันก็คือรถที่ทำ replica นะครับ มันใช้ถ่ายหนังเมื่อก่อนนะครับ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กเลย แล้วทีนี้ไปเห็นเข้าก็เลยซื้อมาครับเอามาเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านครับ พอดีตอนนี้สีมันแตก ก็เลยว่าเดี๋ยวจะทำสีใหม่เอามาจอดไว้ตรงนี้ก่อนครับ ที่ผมซื้อมาเพราะว่ามันมีล้อแท้มันติดมาด้วย แล้วก็ไฟท้ายมันเป็นของแท้ มันยังเป็นอะไหล่ซึ่งขายได้เพราะว่าผมอ่ะบ้านที่บ้านผมมารับซื้อพวกอะไรเก่าๆที่เกี่ยวกับรถ แล้วก็ที่มันมีมูลค่าอย่างเงี้ยเนี่ยล้อชุดนี้ผมก็150,000นะ ส่วนไอ้ที่ติดรถอยู่เนี่ยมันเป็นโมเดนาของ
ปีหนึ่ง line up ทักกูมาตัวแรง วิต้าวินเทอร์เฟลอย่างแรกพี่ถามก่อนเลยว่า ได้ข่าวว่าพร้อมจะมาอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ถึงขนาดโรเบโต้ทักมาหาพี่เองเลย
วินเทอร์เฟลส่งเข้าประกวด
I was sleeping on the floor. Always dreaming about the 4G, I don't feet, now they down below. A nigga got so much money on me, I can't count no more. Remember I was in the
เฮ้ยเชี่ย
Count no more. Much money on me, I can't count no more.
อันนี้ภาคอะไรวะเนี่ย อันนี้ภาคอะไรอ่ะ มาแล้วเหรอ มายังอ่ะ นี่ตอนนี้ผมไม่ได้ดูหนังเลยนะ
สิ่งที่
มาแล้วครับเหรอ
การใช้ชีวิตก็คือสติ สติมาปัญญาเกิด แต่ถ้าว่า สิ่งที่
เนี่ยเทสลา อุ้ย เกมเฮียอะไรอ่ะ
Jared, run, run, Jared, run.
What?
It's behind you, it's behind you, it's behind you.
What's behind me?
Hold on, stop. I think it's gone. It's behind you, run! Jared, Jared, down here, down here. Through here.
ไททันเปล่าวะ
Don't look behind you!
Okay.
เฮีย
Spread the table!
นี่ยังหลอนได้สัตว์ เกลิมอสเหรอ
It almost got me!
Go upstairs! In here!
เฮียหลอนชิบหาย ตัดสายยาวเลย
คืออย่างนี้อย่างที่คนทราบกันดีนะครับ ตอนนี้เมืองเราสี่จักรพรรดิเก้าอี้ว่างหนึ่งนะครับ ซึ่งสี่แก๊งนี้เป็นสี่รายชื่อที่ผมสำรวจมาถามทุกคนมาแล้ว เป็นสี่แก๊งใหญ่ที่มีโอกาสจะเป็นสี่จักรพรรดิมากที่สุดณตอนนี้
เย็ด เฮ้ยดังมันเห็นน่ากลัวนะเฮียตอนเนี้ยผมว่าตีกับ LK เนี่ยผมว่ากำลังมาเลยอะ ผมว่ามาแน่ไอ้เฮียแต่ว่าแม่ง LK น่ากลัวไอ้สัตว์ รถแม่งเยอะมากอะ LK ตอนเนี้ย รถประมูลเยอะเยอะเยอะมากอะแล้วแม่งมีแต่แรงๆทั้งนั้นอะไอ้เหี้ย
One two three เป็นผู้หญิงดูบอล If you free จุมพิษหนู อยากมี
ใช่เหรอเบิร์กปิดเหรอ
ทำเป็นไปจีบเขาเหมือนเขาเอามึงอะสภาพ ต่อหน้ากล้องเขาแอคกับมึงไปอย่างนั้นแหละเฮียหลังกล้องอะสภาพเขาอยากอยู่ใกล้มึงหรือเปล่า ควายหลงตัวเองไอ้เฮีย ทำเป็นไปจีบเขาเหมือนเขาเอามึงอะสภาพ
อ๋ออัพแรม
ประกาศทำอนิเมะอย่างเป็นทางการในงาน
เยี่ย Solo Leveling
Picture งาน
ผมเพิ่งกลับไปดูมาเมื่อวานนี้เคลียวโคตรมันเลย
Anime Expo 2022 แต่ท่ามกลางเสียงฮือฮายินดีเหล่านั้น
เยี่ย
ก็มีอีกด้านหนึ่งของมุมมองที่ไม่ได้ยินดีกับข่าวนี้เลย
Solo Leveling สัตว์โคตรเท่ดูดิ เยี่ย
ชาวญี่ปุ่นส่วนหนึ่งไม่พอใจเมื่อ Solo Leveling ผลงานจากเกาหลีจะมีอนิเมะ Adaptation เนื่องจากส่วนหนึ่งของผลงานมีเนื้อหามุมมองเชิงเชื้อชาติในแง่ลบ
อ๋อเออ
ต่อญี่ปุ่น หรือต่อต้านญี่ปุ่นนั้นประกาศ
อ๋อ ผมจะบอกให้นะเว้ยการ์ตูนตอนเนี้ย แบบอ่านนะ แบบอ่านนะครับตอนเนี้ย เกาหลี ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ น่าใช่เกาหลีแล้วก็จีนอ่ะกำลังมานะ ตอนเนี้ยเกาหลีกับจีนอ่ะกำลังมาเว้ยส่วนญี่ปุ่นอ่ะ <coughs> ผมไม่ได้ดูแล้วนะเพราะว่ารู้ไหมเพราะอะไร คือผมจะแยกตัวอย่างเว้ย มังงะของญี่ปุ่นพระเอกจะค่อยๆพัฒนาฝึกฝน และจะเก่งภายหลัง แต่อันเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งที่ว่ามันเป็นการที่เขาเรียกว่าเขาสอนญี่ปุ่นจะเป็นแนวสอน เป็นสอนเข้ามาแต่พวกเอาท่านจะดูเอามันอ่ะไอ้เหี้ยต้องแบบเกาหลีจีนอย่างเงี้ยเกิดมาพระเอกแม่งเทพเลยอ่ะ มึงไม่ต้องลุ้นแล้วอ่ะ คือมันเทพไปเลยอ่ะแล้วมันอ่ะแล้วพอมันเทพเสร็จใช่ไหม แล้วแบบผมชอบตอนที่มันแบบ เจอคนรอบๆข้างอ่ะมองมันมาแล้วมันเท่อ่ะไอ้เหี้ยอะไรประมาณเนี้ย มันเท่อ่ะ
ทุนความสามารถระดับ 896.35482 54/7 หน่วยรบ8/9 เมืองใต้ แถวขวา เชียงใหม่ เชียงราย แม่
แต่ถ้าเป็นเรื่องหนึ่งผมชอบมากกว่านะไอ้เรื่องที่มัน ที่พระเอกหัวสีส้มเป็นของจีนอ่ะอันนั้นอ่ะสนุกสำหรับผมอะสนุกไอ้ที่มันย้อนเวลากลับมาที่มันตายกับนางเอกอ่ะแล้วมันย้อนเวลากลับมาผมว่าสนุกกับถังไอ้นั่นอีกอ่ะ มันสนุกอันนั้นอะ เออเหนียลี่อะไรสักอย่างนี่แหละใช่ใช่ใช่อันนั้นน่ะสนุก ใช่ออฟ Demon of God อะอันเนี้ยสนุกผมชอบ มาก คือแม่งมันเท่อะ
โดนกูอีโมนี่โดนกูบ่อยจัด
แอคไอ้พวกเล่นไม้แล้วหลบอะ
ไอ้บ้านแล้วมึงพูดเรื่องอันนี้คนที่ทะเลาะกันอะแชทอะลำกันเละเลย
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เข้าข้างว่าตน